พอเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้ได้ และที่สำคัญนะครับ คันนี้ประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงถึง หนึ่ง ล้านบาทเลย คันนี้คือ Honda Accord สองจุดศูนย์ EL ปี สองพันสิบสี่ สภาพเป็นอย่างไร น่าใช้ขนาดไหน ไปดูพร้อมๆกันครับ สภาพด้านหน้าสวยๆเลยนะครับ สีบรอนซ์ทั้งคัน และที่สำคัญครับ ได้ในส่วนของชุดแต่งรอบคันด้วย และยังได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี มาพร้อมกับ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกให้ใช้งานด้วยครับ เพื่อนๆครับ เบ้าโช้คเม็ดอาร์ตหัวน็อตต่างๆนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ไม่เคยมีการทำสีหรือว่าชนหนักด้านหน้ามาก่อนครับสำหรับคันนี้นะครับมีการตรวจสภาพรถยนต์เรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องสวยใหม่พร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และก็ประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตร เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะแบรนด์ Honda ก็เชื่อใจได้มั่นใจได้นะครับ อย่างคันนี้มี warranty จาก วันทูออโต้ถึง สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยสิบแปด รายการด้วยครับ ห้องโดยสารภายในหรูหรากว้างขวางน่าใช้งานครับ และที่สำคัญครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีหน้าจอทัชสกรีน คันนี้นะครับประวัติสวยสวิตศูนย์อุปกรณ์ครบครับ พลาดและเสียใจแน่นอนนะครับกับ Honda Accord สองจุดศูนย์ EL คันนี้นะครับปี สองพันสิบสี่ นะฮะราคาค่าตัวของเขานะครับเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และใครต้องการจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน บาทต่อเดือน คุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่ วันทูออโต้ที่เบอร์โทรนี้เลยเลยครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับรถทุกคันของ วันทูออโต้รถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีรถชนหนักอย่างแน่นอน วันทูออโต้ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมครับ สวัสดีครับ